สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้กับป้าน้องไม้นะครับ มาเล่นหน้าบ้านอย่างเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนี่นะครับ เป็นเวลาที่ต้องปาน้องไม้นี่ออกมาเล่นหน้าบ้านก่อนเนาะ มาเล่นหน้าบ้านเสร็จแล้วก็รอกินข้าวนะครับ น้องไม้นี่ก็ถึงเวลาปุ๊บก็ต้องแปะแปะแปะแล้วนะครับ ต้องออกมาตั้งนอกบ้านนี่จะงอแงนะครับ ก็เลยต้องปามาเล่นมาหยังให้ก่อนนะครับ มาเดินมาหยังนักๆจะได้กินข้าวหลายๆเนาะตอนเช้านะครับ แม่บ้านเพิ่นก็ไปกับข้าวรอนะครับผมกับป้าน้องใบเนี่ยมาเล่นหน้าบ้านนี่แม่บ้านเพิ่นต้องเตรียมกับข้าวนะครับถึงคนใหญ่คนน้อยเนาะวันนี้เมนูของคนใหญ่นี่จะเป็นอันเมนูนึ่งไก่นะครับนึ่งไก่เพราะว่าไก่เหลืออยู่ในตู้หั้นเป็นสะโพกเนาะเป็นสะโพกเป็นอันอ่าเป็นหน้าอกนะครับแม่บ้านเพิ่นก็ตำเครื่องตำหยังปุ๊บนะครับตำพริกจะไคร้ขมิ้นเนาะตำเครื่องเสร็จปุ๊บก็นี่ครับมีผักมีเพิกในตู้ก็เอามานึ่งด้วยกันเลยนะครับเป็นเมนูง่ายๆกินง่ายๆครับเสาร์อาทิตย์นี่บ่ได้ยุ่งยากเลยครับกับข้าวกับปลาเนาะระหว่างนี้ก็รอแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังเรียบร้อยเสร็จนะครับค่อยไปกินข้าวเนาะกับปาน้องใบเล่นหน้าบ้านเพิ่นก่อนนะครับรอแม่เพิ่นมาเอิ้นนะครับระหว่างนั้นแม่เพิ่นก็ต้องเฮ็ดกับข้าวน้องใบโตยนะครับข้าวน้องใบนี่ก็เป็นกับข้าวที่อันง่ายๆเหมือนกันนะครับแต่บ่รู้นะแม่เพิ่นได้หยังหยังให้กินนะครับแม่บ้านเพิ่นก็ต้องเตรียมเนาะเพิ่นเตือนเปิดคิดยากเหมือนกันนะครับว่าได้เฮ็ดหยังให้ลูกกินดีน้อนะยะแล้วลูกจะกินก่อแหมกำหนึ่งนะครับส่วนใหญ่น้องใบก็เป็นเมนูผักครับเมนูผักนะผัดผักผัดหยังนี่นะครับต้มนี่ก็บ่ค่อยเท่าใดนะครับเมินๆต้มเทื่อหนึ่งต้มจืดกับต้มหยังกานะครับน้องก็บ่ค่อยใจจ้อนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันหยิบกินคนเดียวนะครับแต่เราก็ป้อนพ้องแอ๊บอ่องอ๋อก็กินอยู่นะครับแอ๊บอ่องอ๋อเนาะแอ๊บปลาถมปลาทูนี่ก็กินอยู่นะครับก็ข้าวเจ้าเอ๊ยข้าวเจ้าน่ะข้าวเหนียวครับเปิ้นมักข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่บ่เท่าใดนะครับแต่ก็จะลองให้เปิ้นกินอยู่นะครับเนาะว่าอันข้าวข้าวกินกับข้าวเหนียวตลอดเลยนะครับเราเปลี่ยนเป็นข้าวเจ้าพ้องเนาะครับนี่น้องใบก็กินข้าวได้กินคนเดียวนะครับวันนี้แม่เปิ้นผัดอันผัดมะเตียงว่าหาอ้อบ่ใจ้เด้ครับเป็นผัดอันเขาฮ้องว่าอันอะหยังนะผมจะกึดบ่ออกแล้วนะเป็นอันผัดอันมามาบวบมาน้อยยาวมาบวบยาวนะครับนะหลังบ้านนี่นะครับแม่บ้านเปิ้นก็ไปเก็บมาแล้วก็อันมาผัดใส่ไข่ฮื้อนะครับใส่ไข่ใส่หมูเนาะครับหลังจากนั้นนะครับวันนี้มีภารกิจหลายอย่างอ่าตากผ้าอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้นะครับซักผ้าตากผ้าเรียบร้อยแล้วน้องใบหลับละนะครับตอนนี้นะก็ได้เวลากันนั้นมาเพี้ยวหลังบ้านเนาะแม่บ้านเพิ่นว่าโอ้มันรกแกนะถึงเวลาที่ต้องเพี้ยวแล้วหลังบ้านนะครับบ่ได้เพี้ยวเมินแล้วเนาะก็ปากันมาเพี้ยวมาผัดทางหลังบ้านนี่นะครับจะได้สะอาดสะอ้านนะครับพ่อบ้านก็ยกของครับนะเอาเป็นถ้วยเป็นอะหยังนะครับเป็นอันถังข้าวสารนะครับถังอะหยังนี่ออกไปข้างนอกให้หมดเลยนะครับขนของขนหยังออกไปแม่บ้านเปิ้นก็อันเพี้ยวจั้นนะครับจั้นวางเนาะเป็นอันหมู่ของของใช้พวกนี้นะครับแม่บ้านเปิ้นก็เอาลงมาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาเรียงไว้ที่เก่านะครับนั่นนี่นะครับแม่บ้านเปิ้นก็จัดมาเรียงนะครับเราก็ขนของหนักๆพวกนั้นนะครับเป็นปื้นทั้งปื้นมันก็จะเป็นอันถ้วยชามที่เราบ่ได้ใช้เป็นหม้อเป็นหยังเนาะก็ขนออกไปข้างนอกให้หมดเลยให้มันเกลี้ยงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ล้างเนาะล้างปื้นล้างหยังจะได้ขัดนะครับปกติเรากวาดอย่างเดียวนี่มันมันก็สะอาดอยู่แต่มันบ่ค่อยสะอาดแต้นะครับเนาะเพราะว่าเรา บ่ได้อันขัดบ่ได้ล้างมาเนาะนะครับ วันนี้ก็ถือถือฤกษ์งามยามดีเป็นการทำ Big Cleaning Day ตัวนะครับ ตอนนี้น้องใบก็หลับอยู่เนาะกินนมกินหยังก็หลับนะครับนี่ครับต้องมาช่วยกันนะครับ ตอนนี้ครับตอนน้องใบหลับนี่นะครับแม่บ้านเพิ่นก็ขัดปื้นขัดหยังผมก็ยกของไปตั้งนอกผมผมก็ไปล้างของตั้งนอกปู้นนะครับเดี๋ยวมันแห้งปุ๊บจะได้ยกเข้ามานะครับระหว่างนี้ก็รอฟังเสียงน้องใบตัวว่าน้องใบตื่นหรือยังนะให้ก่อยนะครับเนี่ยแม่บ้านเพิ่นก็ขัดนะครับเสาร์อาทิตย์นี่เป็นอิหยังที่วุ่นวายนิดนึงนะครับนะในการเลี้ยงลูกนะครับเราจะต้องอย่างหลาย ๆ อย่างนะครับบ่อันนี้บ่ได้ยะเลยนะครับพาส่วนใหญ่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้เราจะต้องเป็นเป็นเขาว่าเป็นการนะครับทำความสะอาดบ้านเนาะเป็นส่วนใหญ่นะครับเสาร์อาทิตย์นี่นะครับช่วยกันเนาะคนละเล็กคนละน้อยนะครับตอนนี้น้องใบก็ตื่นแล้วนะครับนี่นะครับก็คือน้องใบเล่นหั้นรอนะครับพ่อแม่ก็อันช่วยกันขัดกันนี่ก่อนบอกน้องใบว่าเดี๋ยวรอกำนะลูกนะยามพ่อแม่ยะนี่กำนึงยังจะไปหาอีนะน้องใบก็เล่นหั้นรอเน้อนะน้องใบก็เล่นหั้นรอดีน้อยนะครับน้องใบหลับอิ่มมาเปิ้นบ่งอแงนะครับก็คือเล่นหั้นรอเนาะนี่ครับก็ช่วยกันขัดกันหยังนะครับ ล้างปื้นล้างหยังนะครับ เช็ดหยังเรียบร้อยเสร็จถึงปื้นถึงชั้นวางชั้นหยังนี่ครับเช็ดมันแห้งเสร็จปุ๊บก็ยกของเข้ามาไว้ตังในนะครับ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เอาไว้ตัวอี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ